พระฉายาลักษณ์ในอดีตของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถที่ท่านทรงมงกุฎทับทิมองค์น้อยนะครับสำหรับมงกุฎทับทิมองค์น้อยองค์นี้เดิมเป็นของสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักศจี พระวรราชชายา ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ครั้นพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์ทายาทในตระกูลก็ได้นำมงกุฎองค์นี้มาถวายคืน พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 พระมงกุฎองค์นี้นะครับจึงได้กลับมาอวดโฉมสู่สายตาชาวไทยอีกครั้ง เมื่อพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลี ขณะดำรงพระยศเป็นพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตย์ทรงใส่ออกงานเลี้ยงรับรองพระราชอาคันตุกะเมื่อหลายสิบปีก่อน ที่มาที่ไปของมงกุฎทับทิมองค์น้อยนี้นะครับ ก็ได้มีบทความสมเด็จอินที่เคยตีพิมพ์ลงในนิตยสารพลอยแกมเพชรเมื่อนานมาแล้วระบุเอาไว้ว่า ในบรรดาเครื่องเพชรที่สมเด็จอินได้รับพระราชทานมานั้น ไม่มีมงกุฎองค์ใหญ่ตามที่เข้าใจกัน มงกุฎองค์เดียวที่สมเด็จอินทรงมีไว้ครอบครอง และเป็นมงกุฎที่สร้างขึ้นใหม่ในสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 ลักษณะกลมแบบคราวขนาดย่อม ฐานเป็นซี่หวีนะครับ จากนั้นแถวแรกก็เป็นเพชรมาคี ซ้อนด้วยทับทิมหลังเบี้ยเม็ดเล็ก ต่อลวดลายเครือเถาขดขึ้นไปเป็นวงกลมเรียงต่อกัน ตรงกลางวงกลมทุกวงนะครับ ก็มีทับทิมหลังเบี้ยเม็ดใหญ่ ล้อมกรอบด้วยรัศมี มีกึ่งกลางมงกุฎประทับตาอนุโลม บนพื้นลงยาสีน้ำเงิน อันเป็นสีประจำพระองค์ของล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 มงกุฎองค์น้อยนี้นะครับ มีเครื่องประกอบทั้งสร้อยพระศอ สร้อยพระกร ตุ้มพระกัน ปั้นเหน่ง รัดพระองค์ครบชุด เป็นเครื่องทับทิมส่วนพระองค์สมเด็จอินมาตั้งแต่ครั้งทรงดำรงตำแหน่งพระราชินี นับว่ามงกุฎทับทิมองค์น้อย เป็นมรดกที่ทรงคุณค่ายิ่งของคนไทยนะครับ ที่มาเว็บไซต์จากเดินตามพ่อนะครับ